ผัวช็อค กลับเข้าห้อง เจอเมียน็อคคาเข็ม คาดแอบย่องไปซื้อเคนมผงมาเสพ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 28 มกราคม 2564 ร้อยตำรวจโทมงคลชัยศิลป์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญ รับแจ้งมีผู้เสพยาเกินขนาดเสียชีวิต ในศศิการอพาร์ตเมนต์ถนนเพชรเกษมซอย 42 แขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ตเมนต์ 4 ชั้น จากการตรวจสอบห้องเลขที่ 101 ชั้น 1 ซึ่งเป็นห้องพักของผู้ดูแลอาคารพบศพนางสาวณัฐมนหรือยุ้ยคำเมืองอายุ 42 ปีเจ้าของห้อง นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอน ในสภาพใบหน้าขาวซีดสวมชุดนอนแบบเสื้อกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินภายในกระเป๋าเสื้อมีหลอดพลาสติกตัดไว้ใช้สูบยาเสพติด1อัน ที่ข้อมือขวาผู้ตายมีรอยเข็มฉีดยาแทงเข้าเส้นเลือด1แห่ง ข้างๆศพ พบฝาพลาสติกซึ่งใช้ละลายสารต้องสงสัยกับน้ำเปล่าวางอยู่1อัน นอกจากนั้นที่พื้นห้องยังพบเข็มฉีดยากับขวดน้ำพลาสติกวางอยู่1ชุด เจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมรายละเอียดที่พบเป็นหลักฐาน จากการสอบถามนายสมศักดิ์โมกสุขอายุ 39 ปีสามีผู้ตาย เล่าว่าอยู่กินกับนางสาวณัฐมนมานาน 19 ปี โดยพักที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ในฐานะผู้ดูแลอาคาร เนื่องจากเป็นธุรกิจของครอบครัว ที่ผ่านมานางสาวณัฐมนเคยมีประวัติใช้ยาเสพติดมาก่อน โดยเจ้าตัวชอบเสพยาน้ำเมทาโดน แต่ตนก็พาไปรักษาจนเลิกได้แล้วประมาณ1ปีกระทั่งระยะหลังนางสาวณัฐมนมีอาการแปลกๆชอบขับรถกระบะแอบออกไปข้างนอกลำพัง เมื่อคืนนี้ก็อ้างว่าออกไปทำธุระ พอกลับมานอนตื่นเช้า ก็มีอาการแปลกๆจากคนที่เคยพูดจาฉาดฉานกลับพูดจาติดอ่างจนตนสงสัย เมื่อช่วงเช้าหลังจากที่ภรรยามีอาการแปลกๆไป ตนยังนึกอยู่ว่าจะต้องมีการพูดคุยให้รู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เนื่องจากช่วงสายตนต้องขึ้นไปทาสีห้องพักบนชั้นที่ 4 เพื่อเตรียมรับผู้เช่ารายใหม่ ตนจึงตัดสินใจขึ้นไปทำหน้าที่ก่อนกระทั่งตอนบ่ายกลับลงมาที่ห้องตัวเอง ก็พบว่านางสาวณัฐมนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน ในสภาพเหมือนคนเสพยาเกินขนาดไปแล้วจึงรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ ด้านร้อยตำรวจโทมงคลได้สั่งการให้หน่วยกู้ภัยช่วยเก็บหลักฐานที่พบในห้องทั้งหมด โดยเฉพาะสารละลายในเข็มฉีดยา สารละลายในฝาพลาสติกที่คาดว่าจะเป็นยาเสพติดละลายน้ำส่งให้แพทย์นิติเวชทำการตรวจสอบอีกครั้งว่ามีส่วนประกอบของเคนมผงหรือยาเสพติดชนิดอื่นหรือไม่ เพื่อยืนยันกับผลผ่าชันสูตรร่างผู้ตายก่อนรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube SV Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป